ภิกษุชีชวงเป็นชาวบ้านตำบลกวยกายแห่งชุนเจา เข้ามาบวชตั้งแต่ยังเป็นเด็กและแข็งข้อในการภาคเพียรเพื่อการเห็นแจ้งจิตเดิมแท้ วันหนึ่งภิกษุรูปนี้ได้มานมัสการพระสังฆปรินายกและถูกพระสังฆปรินายกถามว่า มาแต่ไหนและมาทำไม ภิกษุชีชวงได้ตอบขึ้นว่า เมื่อไม่นานมานี้กระผมได้ไปที่ภูเขาผาขาวในเขตฮุงเจาเพื่อสนทนากับพระอาจารย์ต้าตุง ผู้ที่สามารถพอจะสอนกระผมได้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ และลุถึงพุทธภาวะด้วยเหตุนั้น แต่เพราะเหตุที่กระผมยังคงมีความสงสัยอยู่หลายประการ จึงอุตส่าห์เดินทางมาไกลถึงที่นี่เพื่อนมัสการท่านอาจารย์ ขอได้โปรดอธิบายข้อสงสัยเหล่านั้นแก่กระผมด้วยเถิด พระสังฆปรินายกได้ถามขึ้นว่าเขาได้แนะนำท่านว่าอย่างไรบ้างเล่า ภิกษุชีชวงได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ได้พักอยู่ที่นั่นจนถึงสามเดือนแล้ว โดยไม่ได้รับคำแนะนำอย่างใดเลย และมีความกระหายในธรรมแรงกล้าขึ้นทุกที คืนวันหนึ่ง กระผมลำพังผู้เดียวได้เข้าไปในห้องของท่านอาจารย์ต้าตุงนั้น และถามท่านว่าจิตเดิมแท้ของผมคืออะไร ท่านถามว่าเธอมองเห็นความว่างอันไม่มีขอบเขตจำกัดไหม กระผมตอบท่านว่ามองเห็น ท่านถามต่อไปว่าความว่างที่ว่านั้นมีรูปร่างเฉพาะของมันเองหรือไม่ ครั้นกระผมตอบว่าความว่างย่อมไม่มีรูปร่าง ฉะนั้นจึงไม่มีรูปร่างโดยเฉพาะของมันเอง ดังนี้แล้ว ท่านกล่าวต่อไปว่า จิตเดิมแท้ของเธอเป็นเหมือนกับความว่างอย่างตรงเพงทีเดียวล่ะ การเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เราอาจมองพบตัวมัน นี่คือทิฏฐิอันถูกต้อง การเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เราอาจรู้จักมันให้ถูกต้องได้ นี่แหละคือความรู้อันถูกต้อง การเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่ามันไม่ใช่เขียว มันไม่ใช่เหลือง มันไม่ใช่สั้น มันไม่ใช่ยาว ว่ามันเป็นของบริสุทธิ์อยู่โดยธรรมชาติ และว่าเนื้อแท้ของมันนั้นสมบูรณ์และสดใส นี่แหละคือการเห็นแจ้งจิตเดิมแท้ และลุถึงพุทธภาวะได้ด้วยเหตุนั้น ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธรรมะที่ทำให้คนเป็นพระพุทธะ แต่กระผมไม่เข้าใจคำสอนของท่านอาจารย์ต้าตุงเสียเลย ขอใต้เท้าจงกรุณาทำความแจ่มแจ้งให้แก่กระผมด้วยเถิดขอรับ พระสังฆปรินายกได้ตอบว่า คำสอนของท่านผู้นั้นชี้ชัดอยู่แล้วว่าเขายังมีความรู้สึกที่นึกเอาเองในเรื่องอันเกี่ยวกับทิฏฐิและความรู้เหลืออยู่ และอันนี้เองที่สอให้เห็นว่าทำไมเขาจึงไม่สามารถทำความกระจ่างให้แก่ท่านได้ จงฟังสโลกของฉันดังต่อไปนี้ การเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เราอาจมองพบตัวมัน แต่แล้วก็ยังคงเก็บเอาความรู้สึกว่า ความไม่อาจจะมองเห็นได้ไว้อีก ข้อนี้เปรียบเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ถูกบังอยู่ด้วยเมฆที่ลอยมาขวางหน้า การเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เราอาจจะรู้จักมันได้ แต่แล้วก็เก็บเอาความรู้สึกว่า ความที่ไม่อาจจะรู้ได้ไว้อีก ข้อนี้อาจเปรียบกันได้กับท้องฟ้าแจ่มกระจ่าง แต่เสียรูปไปเพราะสายฟ้าแลบ การปล่อยให้ความรู้สึกนึกเอาเองเช่นนี้เกิดขึ้นตามสบายในใจของท่าน ย่อมแสดงว่า ท่านไม่รู้จักจิตเดิมแท้อย่างถูกต้องด้วย ทั้งไม่มีเครื่องมืออะไร ที่มีประสิทธิภาพพอที่จะทำให้ท่านรู้ได้ด้วย ถ้าท่านรู้อย่างแจ้งฉาน แม้เพียงขณะเดียวเท่านั้นว่า ความรู้สึกที่นึกเอาเองเช่นนั้นเป็นของผิดใช้ไม่ได้แล้ว แสงสว่างภายในจิตของท่านเองจะลุกโพลงออกมาอย่างถาวร เมื่อได้ฟังดังนั้นภิกษุชี้ชวงรู้สึกว่าใจของตนได้สว่างไสวในขณะนั้นเอง เพราะเหตุนั้นเธอจึงกล่าวสโลกแก่พระสังฆปรินายกดังต่อไปนี้ การยอมให้ความรู้สึกว่าความไม่อาจจะมองเห็นได้และความไม่อาจจะรู้ได้เกิดขึ้นในใจตามความพอใจของตัวนั้น เป็นการแสวงหาโพธิโดยไม่ต้องเปลื้องตัวเองให้อิสระจากความคิดต่างๆที่ตนเดาเอาเองในเรื่องอันเกี่ยวกับสิ่งทั้งปวงผู้ที่พยองพองตัวด้วยความรู้สึกอันเบาเต็งว่า บัดนี้เรารู้แจ้งแล้วนั้น ก็ยังไม่ดีไปกว่าเมื่อเขายังไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้าหากข้าพเจ้าไม่ได้มาหมอบอยู่แทบเท้าของพระสังฆปรินายกข้าพเจ้าก็ยังคงงงงันไม่รู้จะเดินทางไหนถูกอยู่นั่นเอง ในวันหนึ่งภิกษุชิชวงได้ถามพระสังฆปรินายกว่า พระพุทธองค์ได้ประกาศคำสอนเรื่องญาณสามชนิดและเรื่องญาณชั้นสูงสุดไปด้วย แต่กระผมไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ ขอให้ใต้เท้าจงกรุณาอธิบายเถิด พระสังฆปรินายกได้ตอบว่า ในการพยายามเพื่อเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ท่านควรจะส่องดูที่ใจของท่านเอง และทำตัวต่อสิ่งทั้งปวงในภายนอกอย่างมีอิสระ ความแตกต่างระหว่างญาณทั้งสี่ชนิดมิได้อยู่ที่ตัวธรรมะ แต่อยู่ที่ความแตกต่างของใจคนที่จะปฏิบัติธรรมะ การดู การฟัง การท่องพระสูตร เป็นญาณขนาดเล็ก การรู้ธรรมและเข้าถึงความหมาย เป็นญาณขนาดกลาง การเอาธรรมะที่รู้นั้นมาปฏิบัติจนเป็นปกตินิสัย นี่คือญาณขนาดใหญ่ การเข้าใจธรรมทั้งปวงอย่างปรุโปร่งได้ดื่มรสธรรมะนั้นอย่างสมบูรณ์เป็นอิสระจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง มีใจอยู่เหนือสิ่งทั้งปวงและไม่ถืออะไรไว้โดยความเป็นของตน นี่แหละ คือญาณอันสูงสุด เนื่องจากคำว่าญาณหรือพาหนะคำนี้หมายถึงเครื่องเคลื่อน กล่าวคือการน้อมนำมาปฏิบัติ ดังนั้นข้อโต้แย้งในเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นเสียเลย ทั้งหมดทั้งสิ้นมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนตัวเอง ดังนั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องถามปัญหาใดๆอีกเลย แต่ฉันขอเตือนท่านให้ระลึกไว้ว่าตลอดทุกกาลเวลาจิตเดิมแท้นั้นคงดำรงอยู่ในภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้นอยู่เสมอ ภิกษุชี้ชวงแสดงความเคารพและขอบพระคุณพระสังฆปรินายก จำเดิมแต่นั้นมาท่านได้ทำตนเป็นผู้ปรนนิบัติพระสังฆปรินายกจนตลอดชีวิตของพระสังฆปรินายก